ยืดยืด
อ่ะมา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 
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำพิซซ่าขนมปัง อุปกรณ์ก็มีนี่เลยนะคะ มีฮอทดอก มีปูอัดนะคะ แล้วก็มีซอสพริกผสมมะเขือเทศนะคะ แล้วมีหัวหอม อืมที่สำคัญมีมอสซาเรลล่าชีสและก็แป้งขนมปังค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะเรามาลองทำกัน ไม่เคยทำมาก่อนเป็นครั้งแรกนะคะ เห็นเขาทำกัน เลยอยากลองทำพิซซ่าขนมปัง มาดูกันค่ะ ตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนมากๆเลย แล้วก็ขนมค่ะ วางลงไปอ่าใส่ปูอัดนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะใส่อะไรก่อนนะคะ ในเคสนี้คำนางก็จะใส่ซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกที่เขา mix กันอยู่แล้วในขวดนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปแต่นั้นก็ใส่ปูอัดโรยลงไปแบบหน้าเต็มๆเลยนะคะ แล้วแต่ว่าชอบ มาลองดูกันว่าจะได้กินพิซซ่าหรือเปล่านะคะ ใส่ปูอัดใส่ฮอทดอกลงไป อันนี้เป็นฮอทดอกไก่นะคะฮอทดอกไก่ จากนั้นเราก็โรยหัวหอม หัวหอมใหญ่ลงไป หัวหอมใหญ่ลงไปเราโรยไป แล้วแต่ชอบนะคะบางคนก็ไม่ชอบ ใครตกแต่งด้วยอะไรก็จัดไปเลยค่ะ ตบด้วยมอสซาเรลล่าชีสยืดๆนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะใส่เยอะมากน้อยแค่ไหน เอาที่ชอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็ปิดฝาทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ เรามาดูกันว่าแผ่นแรกจะได้เรื่องหรือเปล่า อืมจะทานได้หรือเปล่า ลองมาลุ้นดูกันค่ะ อบทิ้งไว้แป๊บนึงนะคะ ไม่ต้องทิ้งไว้นาน เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้กินพิซซ่าหรือไม่นะคะ อันนี้ลองทำดูนะคะ เป็นกรณีทดลอง ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะทำได้แบบมา perfect นะคะ อ่ะเราลองทำดูกันทุกคน หลังจากมาดูกันแผ่นแรกจะเป็นยังไง แตงแตงแตงทิ้งหน้าตาสวยค่ะ น่ากินมาก ดูข้างล่างสิเป็นยังไงบ้างอ่ะอ่ะอ่ะข้างล่างโอ้ยดำค่ะทุกคน ไม่นั่นเองค่ะ เราต้องลองแผ่นที่สองค่ะ แล้วก็ทดลองทำแผ่นที่สองไปนะคะ สรุปว่าแผ่นที่สองอืมใช้ได้ค่ะ แต่รสชาติใส่ซอสพริกซอสมะเขือเทศเยอะไปทำให้มันมีความเค็มนะ เพราะว่าซอสพริกมะเขือเทศเขาอาจจะมีปรุงรสด้วยเกลือมาแล้ว มันก็เลยออกเค็มนิดนึง แต่รวมๆแล้วก็ใช้ได้ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ก็อยากให้แม่ชิมนะ
อะไรเนี่ย จับเป็นแผ่นนี่แผ่นแผ่นนี่เออ
อืมให้แม่ลองชิมดูก็
กินเป็นแผ่นเอ
แม่บอกว่าเค็มไปนิดแต่ก็ใช้ได้ค่ะ
อ
สรุปแล้วก็โอเคนะคะ ใช้ได้ลองทำเก็บทานดูนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ชีสยืดยืด ชีสยืดยืด
อ่ะมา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 
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ